腋下是非常非常专业的，而且啊，可以在啊涂在手肘或者
อืม อื
ใจ
膝盖或者脚踝啊，所以这个大家可以放心，
ม เป็นไงครับขนเยอะไหมครับ
男女啊都可以用，男生也可以
ไม่เยอะ
เอ่อทาตรงไหน
用，女生也可以用啊。我们 GangnamxMaxNat 白霜真的是不分男女的
ขนเยอะอยู่นะขนแขน
อืม
啊。
อื
นี่ครับ
ม
กลิ่นเป็น
นี่
ครับ
ไงคะกลิ่นเป็นไง
กลิ่นผมรู้สึกมีความแบบหอมแบบธรรมชาติครับผม
กลิ่นหอมครับ
啊，就是它的香味是很自然的香。
น่า อันนี้อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่แบบพวกส่วนผสมของน้ำหอมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอืม
啊，ใช่就是
ใช่ครับ
没有包括那那种啊香料的。
ใช่แสดงว่าแบบคนที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวหรือว่าแบบว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยครับก็คือใช้ได้หมดเลยครับผม
啊，就是敏感皮肤
เขาก็เป็น
ใช่ครับผม
也可以使用我们 GangnamxMaxNat 白霜
ใช่
啊，对。
ทาไหนทามือด้านไหน
เท็ก texture ตัวครีมเป็นไงคะไหนบอกเป็นเป็นไง
อ่า
นุ่มมากครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผิวนัดนุ่มด้วยครับ
นุ่มครับผม นุ่มแล้วก็บาง
เอ้ย
ใช่ผิวยังไงก็นุ่มแหม
ครับ
อ่
เอออย่าหลอก
มันแบบ
า
กันอย่าหลอก
คือหนึ่ง
ทำไมวันนี้เรานุ่มนวลลงหมดเลย
ครีมเขาจะแบบ
就是我们来看
ครับ
ครับ
听一下那个
ใช่
ใช
质地，我们质地
่
ทาได้ทั้งมือเลยนะครับ
是怎么样？
ใช
然后 P Max 是说是非常啊、呃就是很嫩很嫩的，
่
ทามือนี้ได้ไหม
อืม
不是是嫩白霜嫩的，还是我们น้องนัท的，呃，น้องนัท皮肤很嫩的。
เอามือนี้ด้วยเหรอ ใช่คือ
มาเนี่ย
ใช่เนื้อครีมเขาแบบบางเบาแล้วแบบซึมเข้าผิว